ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กันใน Game Ragnarok Origin กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะในวันนี้ของเราก็ขึ้นปีใหม่แล้วใช่ไหมมันขึ้นมากี่วันแล้วเนี่ยท่านผู้ชมอาทิตย์หนึ่งแล้วหรือเปล่าเอ่ยในวันนี้ของเราผมว่าจะมาตีบวกไอเทมกันสักหน่อยนั่นเองเนาะเราไม่ได้ตีกันมาค่อนข้างนานแล้วนั่นเองเนาะว่าผมเนี่ยดองทรัพยากรไว้ค่อนข้างเยอะเลยวันนี้กะว่าจะตีให้ติดบวกสิบสองทั้งตัวไม่รู้จะได้หรือเปล่านั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะเพราะงั้นใครที่ชอบยังไงช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยเดี๋ยวเราไปดูทรัพยากรของผมกันก่อนดีกว่าว่ามีเยอะแค่ไหนปะท่านผู้ชมนี่เลยฮะท่านผู้ชมทรัพยากรของผมที่มีอยู่ประมาณนี้เลยนั่นเองวันนี้เราจะตีบวกกันแบบอูฟูอูฟูกันเลยจริงๆนั่นเองเนาะเป็นไปได้อยากได้สิบสองติดทั้งตัวเลยจะดีมากๆนั่นเองนะท่านผู้ชมแต่เป็นไปได้ขึ้นบวกสิบห้าทั้งตัวได้นี่ว้าวเลยจริงๆแต่ไม่คิดว่ามันจะตีถึงนั่นเองนะท่านผู้ชมเพราะงั้นเป็นกำลังใจให้เราด้วยท่านผู้ชมเพราะว่าเราจะไปเกลือกันแล้วปะท่านผู้ชมโอเคฮะมาท่านผู้ชมอย่างแรกเลยสิ่งที่ผมจะตีบวกเลยเนี่ยคือจะตีโล่ก่อนเดี๋ยวจะไล่ไปเรื่อยๆเลยนั่นเองเนาะให้มันขึ้นบวกสิบสองให้หมดก่อนนั่นเองเนาะเพื่อที่เราจะได้ stat ในส่วนของตีบวกตรงนี้นั่นเองเนาะผมยังไม่ขึ้นเลยมันทำให้พลังค่อนข้างที่จะหายไปเป็นบางส่วนเลยนั่นเองเนาะเดี๋ยวจะตีขึ้นบวกสิบสองไปก่อนนั่นเองไม่รู้ว่าจะได้ด้วยหรือเปล่าเราว่าอย่ารีรอกันเลยดีกว่าเรามาฟาดกันเลยดีกว่าเดี๋ยวตีโล่ให้มันติดบวกสิบสองกันได้ป่ะก็ไม่รู้ทรัพยากรก็ไม่น่าจะถึงด้วยนั่นเองเนาะก็เอาเท่าที่มันจะได้ละกันเนาะถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะนั่งผสมแล้วตีกันต่อนั่นเองเนาะเราอย่ารีรอเลยกดเลยดีกว่าฮะเรียกว่าไม่มีสูตรกดไปเลยแบบไม่สนใจนั่นเองกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเอ้าแม่งติดเฉย เอ้า กำไรเฉยอยู่ๆก็ตีติดบวกสิบสองขอบคุณครับโอ้โหตีต่อเลยดีกว่ามีอะไรต่อเอาเครื่องประดับอันนี้ละกันโอ้โหชายผู้บากับดวงแค่คลิกแรกก็ออกแล้วขอบคุณครับหนึ่งสองโอ้โหอย่างเกลือ อ่ะกดไปอีกทีเออ โอ้โหชิบหายบวกสิบสองคุ้มป่ะวะเราย้ายไปตีอันอื่นก่อนไหมเผื่อแบบดวงมันไม่ดีไงเราย้ายไปตีอันอื่นก่อนเผื่อมันจะติดไงนี่เน่กริ๊งกริ๊งโอ้โหอย่างเกลือถ้ากดสองครั้งอ่ะเรากดเบิ้ลมันจะออกไหมกิ๊กกิ๊ก อือหือโอ้โหชิบหายดวงโคตรจะสวยเกลือกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอ่าย้ายไปชิ้นอื่นย้ายไปชิ้นอื่นย้ายไปเรื่อยฮะทรัพยากรมันเหลือนี่ย้ายไปย้ายไปหนึ่งแล้วขึ้นต่อกดต่อได้ไหมโอ้โหไม่มา โอ้โหชิบหายเกลือจริง ถามจริงคือโอกาสติด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเลยเหรอโอ้โหมันจะเกลือไปไหนวะเนี่ยอ่ะนี่อีกสักคลิกหนึ่งโอ้โหอ้าวกดอีกหนึ่งทีเออ อะไรวะสิบสองตียากขนาดนั้นเลยเหรอโหล จริงจังไหมไหนกดเออ สิบเอ็ดยังไม่ขึ้นเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดวงไปไหนวะคลิกแรกต้มป่ะวะเนี่ยเออยังไงต้องมาแล้วเอ้ยขอบคุณครับติดบวกสิบสองแล้วเอ้ยมันโหกำไรจัดจัด ไปตีชิ้นอื่นต่อฮะท่านผู้ชมตีเสื้อก่อต่อเลยครับแบบนี้ กิ้งกิ้งเออขอบคุณครับตีติดกดอีกหนึ่งคลิกไปเลยสิบสองขึ้นไปโอ้โหแม่งไม่ติดอะไรวะเอากดอีกหนึ่งทีกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก โอ้โหดวง โคตรเด็ดดวงมากท่านผู้ชมเออกดอีกหนึ่งคลิกไป สิบสองมันตียากตีเย็นจังวะท่านผู้ชมถามจริง เฮ้อนะ ของเรามีเยอะมากท่านผู้ชมเพราะงั้นแลกไปเลยฮะกดมาเลยนี่เจ็ดสิบเอ็ดแล้วตีต่อฮะท่านผู้ชมตีต่อไม่รอแล้วนะนี่กดหนึ่ง สองต้องติดบวกสิบสองแล้ว อะไรวะติดหน่อยเหอะ เกินหลายคนบอกว่าให้ตีทุกสามสิบวิแล้วค่อยกดถูกต้องไหมท่านผู้ชมหลายคนสามสิบวิแล้วค่อยกดคือเคยลองมาแล้ว แม่งไม่ติดเหมือนกันเลยครับก็คือไม่ใครมีสูตรอะไรมั่งวะท่านผู้ชมแบบอยากเล่นสูตรไหมแบบ สลับไปตีชิ้นองค์ชิ้นอื่นอะไรอย่างนี้เออกดมาเลยติดบวกสิบสองเลยดิไม่ติดวะอ่าย้ายย้ายย้าย ติดหน่อยเหอะเออโอ้โหขอบคุณครับรองเท้าติดก็กดต่อดิครับกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแม่งแตกอีกแล้วอะไรครับเนี่ย เฮ้อ อ่ะอันนี้อันนี้โอ้โหชิบหายอันนี้ก็เยอะจัดอันนี้คืออะไรอ้าวชิบหายนี่อะไรเนี่ยมาจากไหนเนี่ยอันนี้คือโอ้โห อันไหนหินวะหินอยู่ไหน เออเสื้อกอมีสามสิบเมตรกดต่อบอกเลยว่าอุปกรณ์เราโคตรอูฟูจริงๆนะผู้ชมไม่เน้นบวกสิบห้าแต่เน้นใช้บวกสิบสองทั้งตัวไปก่อนคลิกไปฮะต้องติดแล้วจังหวะนี้ไม่ติดเอาหมดชิบหายอ่ะตีชิ้นนี้ก็ได้อ่ะกระจายกระจายความเสี่ยง เออ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ติดอุ้ยอุ้ยลั่นลั่นลั่น หรือเราจะมีสูตรในการกดออกก่อนดีวะหมดยังวะ หมดยัง หมดแล้วโอ้โหบอกเลยว่าอูฟูจัดอันนี้อ่าเอามาสักร้อยเม็ด บอกเลยว่าเยอะมากวันนี้ <laughs> ตีแบบ ตีจนลืมว่าเคยมีผมพูดเลย เออตีติดไป ไม่ติดหรออะไรวะอาตีชิ้นนี้ติดเธอเออขอบคุณครับ มันต้องอย่างนี้สิโหนี่แหละทรัพยากรมันโคตรอูฟูเออแม่งตีไม่ติดแหละอะไรวะเนี่ยสลับกันตีไปเรื่อยสักพักตีสิเหลือเหลือบวกสิบนี่ฮาจัดเลยนะ โอ้โหมันต้องบวกสิบสองทั้งตัวไงเพื่อที่เราจะได้เอา stat พลังพิเศษเออแม่งตีไม่ติดแหละเฮ้ออ่ะสลับไป เออหรือว่าเราต้องใช้สูตรจริงๆวะท่านผู้ชมมันยังไงกันแน่วะตีเท่าไหร่ก็ไม่เคยติดเลย อ่ะหมดมันหมดไวมากท่านผู้ชมมาอีกสักร้อยเม็ดดีมาเออกดกดกดนี่คือไอ้หมวกนี้ยังไม่ได้ตีเลยนะเขาบอก คือหมวกนี้ยังไม่ตีเลยนะไม่รู้ว่าหินพอตีไหมเนี่ยขึ้นบวกสิบสองทีขอร้อง คือป้าป่าขอร้องนะเร็วช่างตีเหล็กเออแม่งไม่ติดให้อีกแหละอะไรวะติดหน่อยเร็วตีติดบวกสิบสองมันยากมันเย็นขนาดนี้ว่าสลับกันตีเนี่ยนี่แหละสูตรของเรากดไปเลยฮะ เฮ้อ บวกสิบสองโว้ยต้องการบวกสิบสองกด กดเหมือนแบบคนรวยเขากดกันอะเออขอบคุณครับโอ้โหบวกสิบสองเลย มันต้องให้ได้อย่างนี้สิเหลืออันนี้แหละชิบหายเออขอไปเลยบวกสิบเอ็ดขอบคุณครับบวกสิบสองป่ะ จริงๆอะไรวะเนี่ย เฮ้อ อ่ะเอามาอีกสักหกสิบสองเม็ด หกสิบสอง เม็ดค่อยๆกดไปคือบอกเลยว่าเราร่ำรวยทรัพยากรเป็นอย่างมาก เพราะงั้นมันจะต้องตีให้ติด กิ้งกิ้ง ขอบวกสิบสองทั้งตัวก่อนดี เราจะได้เอา stat พลังไงเออจริงๆมันได้แล้วป่าวะเพราะว่าโล่มันก็ติดแล้วนะใช่ไหมที่เหลือมันต้องเป็นบวกสิบห้า ตีไปไหนๆก็ตีมาขนาดนี้แล้วหรือโล่เราไม่ต้องตีดีวะไม่ใช่โล่นี่หว่ามันคืออะไรวะเนี่ย โอ้ผ้าคลุมหลังเหรอกิ๊กกิ๊ก โอ้โหตีแม่งติดหน่อยเหอะ ขาดอีกสี่เม็ด อ่ะกดไปอีกสี่ เอ้ยในขนาดนี้ก็ร้อยนึงก็กดไปให้หมดเลยแล้วกันนี่แน่ คนมันจะรวยก็ช่วยไม่ได้นั่นเองนะท่านผู้ชมนะกดแบบอือหือโคตรอูฟูในการกดกุ้งกิ้ง เฮ้ มันตียากตีเย็นจังวะท่านผู้ชม เฮ้ยขอบวกสิบสองเออไหนตีมาเร็วเออติดบวกสิบสองแล้วเว้ยท่านผู้ชมโอ้โหเรียกว่าสิบสองทั้งตัวแล้วนั่นเองนะผมว่าไม่แย่แล้ว stat ในตอนนี้เดี๋ยว ผมจะย้ายไปตีหมวกอันนี้ด้วยเพราะว่ามันบวกสิบสองจะได้ ตี damage เพิ่มอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ทุกเผ่าเลยนั่นเองพร้อมทั้งมีขนาดแรงมันจะได้เป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะท่านผู้ชมปะเราไปดูกันมาท่านผู้ชมทรัพยากรของเราบอกเลยว่าอูฟูมากเพราะงั้นหมวกจะต้องตีติดบวกสิบสองอย่างน้อยชิ้นนี้จะต้องติดบวกสิบสองเพราะว่านี่แหละคือแผนการของเราเลยนั่นเองกดไปกริกริกเอ้ยบวกสิบเอ็ดขอบคุณครับโอ้โหคลิกอีกแรกก็มาคลิกที่สองมันต้องมาแล้วจังหวะนี้กุ้งกิ้งกุ้งอ้าวชิบหาย เฮ้ออ่ะตีอันนี้หน่อยให้มันขึ้นบวกสิบป่ะไหนๆก็มาแล้วนี่ อ้าวไม่ติดด้วยแม่งจะเกลือไปไหนเนี่ยเฮ้ย เอาขออีกหนึ่งคลิก เออเฮ้อ โคตรจะเกลือ เออบวกสิบเอ็ดต้องมาแล้ว มันไม่ติดอีกแล้วเลยวะ ติดหน่อยเร็วติดหน่อยเร็วคลิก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 หนึ่งคลิกโอ้โหเกลือแท้อ่ะกดนี่อีกหนึ่งที เอ้ยบวกสิบขอบคุณครับแค่นี้เราก็ได้บวกสิบทั้งตัวแล้วนั่นเองสำหรับแฟชั่นยิงยาวกันต่อมันต้องมาแล้วบวกสิบสองจังหวะเนี้ยเออสิบแปดเปอร์เซ็นต์มันตียากตีเย็นจังก็ถามจริงฮะยังไงเกมนี้ คือตีหน่อยเร็วเออโอ้โหไม่มาสักทีเว้ย คือหมดไปก็เยอะนะนี่หมดไปร่วมๆแล้วเกือบ ห้าร้อยได้ป่ะห้าร้อยเมตรเอาเดี๋ยวก่อนชิ้นไหนมันตีป่ะชิ้นนี้ป่ะเนี่ย เออ ต้องมาแล้วจังหวะนี้คือบวกสิบสองมันต้องทั้งตัวดิครับเออ หินนี้มันจะหมดอะ คือไอ้นี่หายากมากใช้คำนี้ไอ้หินเนี่ยหายากมาก คือขอร้อง คือมีไม่กี่คลิกขอบวกสิบสองเออ มันตีติดยากติดเย็นยังวะ ฮะยังไง คือ ใครมันมีเทคนิคสูตรอะไรบ้างไหมหรือยังไงมีแบบตีลากาตี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ตีติดยากติดเย็นจริงนะเนี่ยเออกดไปเลยก็แล้วกันอย่าไปสนใจมัน ไม่มาจริงเหรอนี่คลิกสุดท้ายแล้วนะทำไมมันตียากตีเย็นจังวะพ่อค้ามันไปฝึกมาใหม่ปะโอ้โหละลาย มีขายไหมหรือผสมผสม มันผสมได้ไหม เออโอ้โหสิบเจ็ดเม็ด ไอ้บ้าผสมได้แค่นี้เอามาอีกหนึ่งคลิก อ่ะหนึ่งคลิก ต้องมาแล้วจังหวะนี้ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเออแม่งไม่ติดมีอีกปะวะมีขายที่ไหนได้มั่งโอ้โหชิบหายเพชรก็เหลืออยู่แค่นี้มันจะไปหาที่ไหนวะเนี่ย โอ้เพชรน้อยอ่ะเพชรไม่มีอุ๊ย โอ้มันได้ไม่กี่ครั้งเองอ่ะเพราะว่ามันครั้งละห้าใช่ไหมในการผสม ใช่ป่ะวะ อ้าวหายชิบหายแล้วไม่มี ลาก่อนท่านผู้ชมบวกสิบสองตีไม่ติดว่ะท่านผู้ชมโอ้โห โอ้โหเกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยงไม่เหลือเลยไม่เหลือเลยชิบหายแล้ว ชิบหายของแท้ เราได้มากี่บวกบวกสิบสองทั้งตัวท่านผู้ชม ผมคิดว่า ตีบวกสองสองอ่าไม่น่าแย่แล้วนั่นเองนะท่านผู้ชมนะ ผมว่าเซตนี้ก็ไม่แย่เดี๋ยวค่อยไปตีบวกสิบห้ากันอีกสักทีหนึ่งละกันนะท่านผู้ชมนะเป็นยังไงกันบ้างนะท่านผู้ชมสำหรับการตีบวกในงวดนี้แผนของเราคือในคลิปนี้ของเราเราจะตีแค่ บวกสิบสองเท่านั้นเองนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะก็คือบวกสิบสองให้ได้อย่างน้อยทั้งตัวได้ยิ่งดีไม่รวมแฟชั่นเลยยกเว้นหมวกชิ้นเดียวเท่านั้นเองนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวในคลิปหน้าของเราผมว่าจะตีขึ้นบวกสิบห้าแต่อาจจะตีเป็นชิ้นเดียวเลยเพียวๆเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะเพราะงั้นใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับความเกลือของเราด้วยนั่นเองเนาะส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมบ๊ายบายจ้า